สวัสดีครับ test ก่อนส่งนะครับกับเจ้า Miranda นะตัวนี้เป็นรหัส ห้าสองหนึ่ง นะครับ ตัวนี้มาในสภาพที่ชัตเตอร์ไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ตามที่ผมรื้อให้ดูนะครับ ภายในเนี่ยโดนฉีดน้ำมันมาแล้วก็ ถอดรื้อในส่วนที่ ไม่จำเป็นออกไปนะครับ แล้วทีนี้ผมไล่ตามเก็บงานภายในให้หมดแล้ว ตัวตอนเนี้ยตัวกล้องทำงานแล้ว เหลือแต่ทำความสะอาดพวก focus screen อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ อืม มาทีนี้ผมจะมา test การทำงานของตัวกล้องให้ดู ก่อนอื่นเลยก็จะให้ดู โดยรวม พวกนี้มันเป็นรอยมาอยู่แล้วนะ ผมล้างไม่ออกนะครับ อืม ต้องขัดและเคลือบสีใหม่นะ อืม อืม ทีนี้มา test การทำงานกัน การทำงานเบื้องต้นเนี่ย ผมจะปรับเจ้าตัว ไอ เอส โอ ให้ดูก่อน นะ หมุนขึ้นลงได้สุดนะครับ อันนี้ ยี่สิบห้า สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย อืม เวลาปรับเนี่ย เห็นไหม เข็มตรงเนี้ย มันจะเลื่อนตามนะครับ เป็นปกตินะ มันต้องเลื่อนตามนะครับ เวลาปรับ speed เนี่ย เห็นไหม มันก็เลื่อนตาม เวลาปรับ F ด้านหน้านี้ก็เลื่อนตาม แม้กระทั่งตรงนี้ เวลาปรับก็ต้องเลื่อนตามนะครับ เห็นไหม อืม อ่ะ ตัวพวกซิงค์กับระบบวัดแสงเนี่ยทำงานนะครับ แล้วก็ตัววัดแสงก็ทำงานนะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดวัดแสงนะ อืม เห็นไหม เข็ม เข็มวิ่งตามปกติ อ่ะ เดี๋ยวปิดวัดแสงก่อน ทีนี้ มา test เจ้าตัวนับฟิล์ม ตอนนี้มันอยู่ที่ อยู่ที่หนึ่ง อ่า หนึ่งละ สอง สาม สี่ และห้า restart โดยการเปิดฝาหลัง เปิดฝาหลังนะครับ ปุ๊บ เห็นไหม รีไปที่ S เหมือนเดิม ต่อมา มา test เจ้าตัว Speed Shutter ผมจะ test ที่ Shutter B B ต่อไป Speed Shutter หนึ่ง อืม ต่อไป Speed Shutter สอง ต่อไปเป็น C ต่อไปเป็น แปด สิบห้า สามสิบ ต่อไป หกสิบ หนึ่งสองห้า หนึ่งสองห้าอีกที สองห้าศูนย์ ห้าร้อย และสุดท้าย หนึ่งพัน speed shutter สูงๆเนี่ยมองผ่านวิดีโอเนี่ยมันอาจจะจับภาพไม่ทันนะครับ เป็นปัญหาของ frame rate วิดีโอนะครับ ถ้าลูกค้านำไป test แบบผมเนี่ยหันตัวกล้องเข้าหาแสงแล้วก็ มองแบบนี้ด้วยตาเปล่านะ จะเห็นว่าแสงมันลอดผ่านมาแบบเต็มเฟรมเลยนะครับ เรื่องชัตเตอร์ผมรับประกันให้อยู่แล้วนะครับ อืม ถ้ามีปัญหาแจ้งมาได้เลย ถ้าผมไม่ตอบในแชทก็ โทรเข้ามาได้เลย อืม ทีนี้ ส่วนอื่นๆ ส่วนอื่นๆที่ต้อง test อืม มีอะไรที่ต้อง test อีก อ่ะ ส่วนนี้นะครับ เจ้าตัว timer ขึ้น timer อ่ะ timer อืม อาจจะไม่ค่อยปกตินิดนึง อ่ะ เดี๋ยวผม test ให้ดู อันนี้ขึ้น timer แล้วนะครับ เนี่ยกดชัตเตอร์เนี่ย บางทีเนี่ยมัน มัน timer ไม่ทำงานนะ ต้องทำยังไง ต้องขึ้นชัตเตอร์ก่อน แล้วค่อยขึ้น timer อืม เนี่ยทีนี้มันจะทำงานแล้ว เห็นไหม อืม อีกทีนะครับ เห็นไหม อันนี้ทำงาน ขึ้น timer ก่อน แล้วค่อยขึ้นชัตเตอร์ เพราะว่าตัวเนี้ย ตัว timer เนี่ย เท่าที่ผมให้ดูในภายในเนี่ย ที่ถ่ายวิดีโอให้ดู คือกลไกมันงอนะครับ แล้วผมก็ดัดเข้าให้มันเข้ารูปละ ที่คิดว่าตรงที่สุดอะเนาะ อืม เดี๋ยว test ให้ดูอีกที ถ้า ขึ้นชัตเตอร์ แล้วขึ้น timer เนี่ย มัน มันจะไม่ มันจะไม่ติดนะครับ timer มันจะไม่ติดนะ อืม ต้องขึ้น timer ก่อน แล้วค่อยขึ้นชัตเตอร์นะ อืม อืม ตรงนี้ฟองน้ำติดไปให้ใหม่นะครับ ต่อมา ต่อมามีอะไรให้ test อีก ตรงนี้ จริงๆมันจะมี มันจะมีน็อตมานะครับ แต่มัน ถูกถอดออกไป อืม อืม อ่ะ มาดูเจ้าตัวหนามเตย หนามเตยตอนนี้ล็อกอยู่ ต้องกดปุ่มนี้นะครับ ปึ๊บ เนี่ย เห็นไหม ก็กอกลับได้ตามปกติ อืม อื่นๆก็ไม่น่าจะมีอะไรละ ตัวกล้องทำงานตามปกตินะ ไอ้พวกนี้ผมยังไม่ได้ติดหนังให้นะ เพราะว่าอยู่ในช่วงเก็บงานรายละเอียด อืม ส่วนอื่นๆ ไม่มีอะไรละ น่าจะหมดละ ตรงนี้เป็นตัวเอาหัวกะโหลกปริซึมออกนะ ไม่ติดขัดนะครับ โอเค ตัวกล้องทำงานตามปกตินะครับ ชัตเตอร์ทำงาน วัดแสงทำงาน timer ทำงาน ยังไงผมขอจบคลิปวิดีโอ test ไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณครับ